สวัสดีครับ เจอกับครูตัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายหลักการง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ เล่นมือขวานะครับหรือมือดีดเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ ยังเกามือใหม่ที่หัดเกายังเล่นเกาไม่ได้ หรือว่าเกาไม่ปกติหรือว่าโน้ตอาจจะไม่ทันนะครับดูครูตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอให้ใช้ capo ก่อนนะครับ capo นะครับ fret ใน fret ที่ 2 หรือ 3 ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะ fret ไว้ที่ fret ที่ 2 นะครับ ดูนะครับ ผมจะให้เล่นโน้ตคู่กันก่อนโน้ตสาย 5 กับสาย 1 แล้วก็ เทคนิคนี้ก็เขาจะเรียกว่า tremolo ก็คือเล่นสายเดียวนะครับ มือนิ้ว I นิ้ว P นิ้ว P เล่นสาย 6 นะครับ สายบน I เล่นสาย 1 M เล่นสาย 1 แล้วก็ A เล่นสาย 1 แบบนี้นะครับ ช้าๆนะ กดคอร์ดหรือไม่กดก็ได้นะครับ หรือกดคอร์ด C ก็ได้นะครับ ถ้าไม่กดก็จะเล่นอย่างนี้ นะครับ ช้าๆนะครับ ก็คือนิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับ นิ้วนี้นะ ดีดพร้อมกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ สายเดียว สายเดียว ระวังอย่าไปโดนสายนี้นะ เอาทีละสายนะครับ ต่อไปสายที่ 2 ครับ ต่อไปสายที่ 3 สายนี้นะครับ นะครับ ต่อไปก็เล่นเป็นคอร์ดนะครับ ต่อไปชินแล้วให้เล่นเป็นคอร์ด เช่นคอร์ด C นะครับ เล่นที่สาย 1 ก่อน นะครับ ลักษณะนี้จะแก้อาการเกาสายนะครับ ไม่ตรงกันได้ หรือว่าเกาสายแล้วนิ้วนี้ไปไม่ทันได้นะครับ ช้าๆนะ ต่อไปเลื่อนไปที่สายที่ 2 ครับ ต่อไปเล่นสายที่ 3 นะครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนจากเล่นสาย 6ล่ะ ก็จับกดคอร์ด G ก็ได้ คอร์ด G แบบนี้นะครับ ต่อไปสายที่ 2 ก็เป็น G เหมือนเดิม สาย 3 แล้วก็เปลี่ยนสายครับ แล้วก็ A minor ก็ได้ นะครับ หรือ D ก็ได้ แต่ root ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โน้ตตัว root เนี่ย โน้ตเบสก็จะเปลี่ยนไปนะครับ G ก็จะอยู่สายที่ 6 6 1 1 6 1 1 6 1 1 ต่อไป E minor นะครับ 6 1 1 6 1 1 6 1 1 6 1 1 ต่อไป C ครับ A minor D นะครับดีดพร้อมกันแล้วก็เบิ้ลสาย นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมอาจจะพูดรัวไปนิดนึงนะครับแล้วก็มือไม้อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับสังเกตว่าเวลาดีดจะไปโดนสายอื่นนะครับเนื่องจากผมกินยาแก้พอดีป่วยนิดนึงครับใจมันสั่นแล้วก็มือไม้มันจะสั่นๆนิดนึง ครับมันกินยาหลายเม็ดนะครับเกือบ10 เม็ดนะครับวันนี้ หลังอาหารนะครับอ่ะก็ขออภัยไปด้วยนะถ้าติดขัดตรงไหนนะครับทีนี้เดี๋ยวเอาไปฝึกก่อนนะแบบฝึกนี้เดี๋ยวผมยังมีแบบฝึกอื่นให้ฝึกอยู่นะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดเกาแล้วก็เวลาเล่นอาจจะกดคอร์ดไม่ตรง เนี่ยโน้ตที่เล่นอย่างเงี้ย หรือโน้ตที่เล่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับอาจจะเล่นไม่ตรงนะครับก็ลองเอาไปเล่นแบบฝึกนี้ไปเล่นก่อนเล่นช้าๆก่อนนะครับ เล่นตัว root กับสายที่1ตัว root กับสายที่1ก่อนก็ได้ถ้ายังสายที่2ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด หาคอร์ดตรงไหนมาใส่ก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ก็จะพอประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมมาสอนใหม่แล้วกันสำหรับวิธีที่2นะครับวันนี้เอาข้อนี้ไปฝึกก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ